ปาปาปล่อยโป๊ภาพซุปตาร์ตัวแม่ ซุ่มคบหนุ่มหล่ออยู่บ้านเดียวกันแล้ว เปิดตัวรักครั้งใหม่แฟนแม่หล่อมาก 6 กันยายน ปาปารัสซี่ได้ออกมาปล่อยภาพของดาราสาวซุปตาร์จางอี่ฉี ที่ดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่โสดแล้ว และเธอได้อาศัยอยู่บ้านเดียวกับแฟนหนุ่ม น่าจะแฟนหนุ่มนอกวงการ ไปไหนมาไหนด้วยกันอย่างเปิดเผย หลังจากที่ภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตหลายคนก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกับข่าวนี้เท่าไหร่ เพราะจางอี่ฉี ตอนนี้เธออายุ 36 ปีแล้ว สมควรแก่การมีครอบครัวได้แล้ว ขอแสดงความยินดีกับคู่รักคู่ใหม่ของวงการด้วยค่ะ สำหรับจางอี่ฉี หรือที่รู้จักในชื่อ คิตตี้จาง เป็นนักแสดงหญิงชาวจีนที่รู้จักกันเป็นอย่างดีในการแสดงภาพนาง หยวนในภาพยนตร์ปี 2008 CJ7 ซึ่งได้รับความสนใจจากสื่อและเริ่มต้นอาชีพการแสดงของเธอ และ ลัวลันในภาพยนตร์ปี 2016 เรื่อง The Mermaid